ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำมาม่าชีสไม่ยืดกันเหตุมันเกิดมาจากช่องนี้เลยและต้นเหตุคลิปก็คลิปนี้เลยช่องที่ทำมาม่าที่น่ากินมากๆ
วัน ต้น และ เป็น
และก็ชีสเยอะมากๆ ในวันนี้ผมจะมาลองทำดัดแปลงนะทุกคนนะผมจะไม่ได้ทำแบบสูตรต้นตำรับโดยเฉพาะสูตรที่ผมอีทำนั้นทุกคนก็มีกุนเชียงบอกก่อนว่าสูตรนี้ผมคิดเองเนาะอย่าเถอะด่าผมนะก็จะมีชีสแล้วก็จะมีแฮมาม่าเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้รสไรก็ได้ผมก็เลยลอยใช้รสนี้ก็จะเอากุนเชียงไปใส่ในมาม่าใส่น้ำจริงอ่ะก็อยากทำให้เหมือนพี่เขานั่นแหละวัตถุดิบเรามีแค่นี้เราก็ต้องทำแค่นี้แหละช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ยุคประหยัดทุกคนเราก็ทำตามที่มีนี่แหละเข็มทองก็จะเน่าอยู่ไม่เน่าอยู่ก็ไม่รู้อะไรเนี่ยอย่างน้อยก็ใส่ไปก่อนก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะทุกคนเครื่องปรุงของมาม่าน่ะต่อจากนั้นผมจะบีบมะนาวลงไป 1/4ของลูกนะทุกคนไปคำนวณเอาเองต่อจากนั้นผมก็ชีสใช้ตัวชีสตัวนี้นะทุกคนเนื่องจากว่าไม่มีชีสยืดเร่งหายคือไม้เบี้ยช่วงนี้ช่วงประหยัดหน่อยยางก็ไม่ได้ตัดทุกคนเนอะแล้วฉีกชีสใส่ลงไปในมาม่าเราเลยใส่ไปเยอะๆเลยจะใช้ชีสสังมัดเซ่แผ่นนะทุกคนเนอะต่อจากนั้นก็ต้มแล้วก็กวนๆให้เข้ากันแผ่นสีส้มเราก็ใส่ตอนที่มันกำลังพอสักพักก็ตั้งให้มันร้อนไม่ใช่เลยตั้งให้มันให้ร้อนนะทุกคนก็ใส่แผ่นที่ซ้ำลงไปก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยทุกคน
พอ ต้อง แล้ว มา ผม แล้วก็ เอา แต่ ช่วง เห็ด ผม ไป ผม บิดแก๊ส แล้วก็ มา
จังหวะนี้เชฟก็รอชิมอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนซัดเข้าไปคำแรกคือบอกว่าลิ้นพองร้อนนัดเนี้ยงนี่ทุกคนเนอะนี่เมลอบมาเตลาดฮอนดอกชีสมาให้ก็กินไปเลยกินลาวทุกคนกินมาม่ามันร้อนนัดเนี้ยงนี่ทุกคนทำให้ร้อนนะว่าร้อยนี่ร้อยนัดแรงนี่เอากินกุนเชียงไปมั่งกุนเชียงผมใช้กุนเชียงแซลมอนนี่นะบอกว่าร้อยได้แรงบอกมาเพ่นสีเซชีสก็ใส่ลงไปเลยทุกคนเออว่าได้แรงออกนี่ได้สุดๆเลยนี่ใครอยากให้ผมทำไอศครีมหมูกระทะคอมเมนต์มา
มัน นี่ เสือ พอมา เซล เฮ้ ใคร ทำ